ฝ่าไฟแดงครับเจ้าหน้าที่ยืนอยู่
นึกว่าจะให้เลี้ยวเลยไม่ได้
ได้เลยครับ ไฟแดงอยู่ รบกวนดับเครื่องแล้วก็ใบอนุญาตขับขี่ให้เจ้าหน้าที่ดู นะครับ
ไม่
22 กันยา 2565เอกสารรถได้ต่อมาไหม
โอ้ไม่ได้เอามาเลยพี่
ไม่ได้พกมาเลยนะ
ใช่ใช่
เราอยู่ที่ไหน
อยู่ลาดพร้าวซอย 1ครับ
อันนี้มันรับอะไรไปเนี่ย
ผมจะไปรับสตาร์บัคตรงเนี้ย สำนักงานใหญ่อะไรไม่รู้เนี่ย
ว่าคราวนี้ผมว่ากล่าวตักเตือนไปก่อนนะ
ขอบคุณนะพี่
เพราะของเราถ้าผิดหนึ่งข้อหาปรับไฟแดง500แล้ว ยังไฟแดงอยู่เลยไม่เคยมา
ใช่
สองข้อหาไม่พกเอกสารรถอีก200ภาษีต่อไหม
ต่อพี่ต่อคือต่อ
ต่อติดเรียบร้อยนะเป็นสองข้อหา
ติดแล้ว อ๋อแต่ว่า
ถ้าโดนปรับก็700นะ ผ่อนอยู่ไหม
ผ่อนอยู่ครับ
ผ่อนอยู่ถ่ายหน้าเล่มติดรถไว้
ได้
เจ้าหน้าที่เรียกตรวจให้ดูเลย
ได้
ให้มันตรงกับป้ายทะเบียนนะ
อ่าครับ
พอดูอันตรงกับป้ายทะเบียนเขาก็ปล่อย แต่ถ้าไม่ตรงเขาสามารถยึดรถได้เพื่อตรวจสอบทีหลังเราเอาเอกสารรถมายื่นที่สน.เมื่อไหร่ถึงจะได้รถคืนไป นะตามกฎหมายก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ใบขับขี่เนี่ยสำคัญที่สุดเลย
ได้ได้ ได้ ครับ
ถ้าเกิดว่าเรากลัวลืมโหลดแอปขนส่งมา DLT
ตอนนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช้ได้สน.ไหนใช้ไม่ได้เถียงก็เลย
ได้แล้วใช่ไหม
ใช้ได้เอาเนี้ยลงไปในระบบออนไลน์
ครับ
ยื่นโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ดูใช้แทนได้
ครับ ครับ
ยกเว้นถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ได้ ต้องเป็นแอปของขนส่งเท่านั้น
อืมครับได้
นะครับ ไปรีบไปส่งของครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เข้าใจคนทำมาหากินนะ
โทษทีโทษที ผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งแถวนี้ด้วยครับ
ครับพื้นที่เตาปูนเนี่ยส่วนใหญ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะต้องรอไฟแดงหมด
<laughs> ทั้งหมดเลยใช่อ๋อขอโทษนะครับพี่
รถมันเยอะ ครับครับ
ตกใจ ฉันตกใจขอบคุณ